สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องครับวันนี้มาทานข้าวอีกแล้วนะครับนี่ครับ ทานข้าวนะครับ มีลาบหมูลาบหมูคั่วนะครับ ลาบหมูคั่วครับ ต่อมาก็จะเป็นแกงผักกาดนะครับแกงผักกาด ใส่กระดูกหมูนะครับ แกงผักกาดใส่กระดูกหมู
เต็มไม้หน้าต่างใครหิวข้าว
นี่นะครับ <laughs> นี่ครับ นี่ก็ลาบนะครับ ลาบลาบเราเราคั่วสุกแล้วนะครับ ลาบคั่วสุกแล้วแกงผักกาดลาบโอ้ยทั้งลาบทั้งแกงผักกาดนี่ เยอะแยะนะครับนี่โอ้น่ากินน่าทานนะครับ
ไม่เห็นเขาบอกว่าอะไร
อันนี้ก็หมกปลากดครับหมกปลากดครับหมกปลากดนะครับนี่ นี่ครับห่อหมกปลากดนะครับปลากดปลากด ปลาทั้งลาบทั้งแกงนะวันนี้นะครับ นี่โอ้โห ดู น่ากินไหมครับเนี่ย
มา
หอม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  หอมหอมหอมมากๆเลยนะครับ ลาบหมูคั่วโอ้โห เต็มที่เลยนะครับวันนี้ทานเต็มที่เลยนะครับนี่ ถ้วยแบ่งให้ด้วยนะครับอันนี้ข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียวร้อนๆนะครับนี่แล้วก็โอ้โห นึ่งมาใหม่ๆแล้วนะครับ <laughs> มามามาครับใครหิวก็มานะครับเด้อมามามาทานด้วยกันนะครับ หิวหิวเอานั่งได้เลยนะครับสมาชิกทั้งหลายมาทานข้าวด้วยกันนะครับ <laughs> นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
จะกล้าบอกอย่างนี้เขาไม่นานเลย
อ่ะ พร้อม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 ที่จะรับประทานแล้วนะครับมาเด้อครับพี่น้องครับอลองดูสักนะครับเด้อ ลาบ ผักผักมีป่ะครับผัก
ผักมากินผัก
กำลังหาผัก
ซ้อมซ้อมขอซ้อมซ้อมใส่ก้าน
ครับ มาเด้อครับเด้อมามามาทานด้วยกันนะครับ ข้าวเหนียวครับข้าวเหนียว ลองชิมชิมดูลาบก่อนนะครับนี่นะครับ ข้าวเหนียวร้อนๆนี่นะครับ นี่โอ้โห อืม มาแล้วครับ
พัดลมบอกเปิด
อืม ผักกาดครับอืม อืมเยี่ยมเลยครับ ผักกาดกินกับลาบ <laughs> ครบหมดครบหมด นี่นะครับ
กูดูขนม
อืม
ขนมขนม
มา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  มากินพร้อมกันเลยนะครับ มาเลยมาเลย ใครหิวก็มานะครับใครหิวก็มานะครับ
ไม่เอาหลัง
ลาบหมูผักกาดหมกปลา
น้ำ
อืมเอาเลยทำสบายเลยพัดเลย
เอาเล่น
มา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 ใครหิวก็มานะครับ
ข้าวช่วยกินนะเดี๋ยวว่า
อืม หน่อย อร่อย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 
เจ๊เจ๊จำได้เลยเจ๊
เขาหน่อยใส่กลางเย็นๆไม่เยอะ
มานะครับเด้
ต้องจ่าย
อ ปลาปลากินปลาดูก่อน ปลามันจะกินดี
เหมือนบ้านงานที่แบบห้างเขามาลูบลูบลูบ
อืม
เข้ามาดัก
ข้าวเหนียว
โอ้โหพอไปออกไป
อืมจิ้มตรงปลาเลยครับ
นอกระดับว่า
วางนะครับโอ้โห อืม แซ่บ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 
กินง่าย
เอาเด้อครับมาเด้อ
ไม่กลัวกินหลังนะ เด็กมักกินหลัง
ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ